ฉากเล่าเรื่อง ต้นโพธิ์ฤาษี บอยและเพื่อนๆเขานั่งคุยกันถึงตำนานต้นโพธิ์ฤาษีในค่ำคืนหนึ่งและแล้วคนแก่ในหมู่บ้านได้เตือนว่าห้ามเข้าไปยุ่งกับต้นโพนี้เด็ดขาดมิฉะนั้นอาจจะเกิดหายนะแต่บอยไม่เชื่อและรับคำท้าจะเข้าไปพิสูจน์บอยเดินลัดเลาะเข้าสู่ป่าช้าพร้อมไฟฉายจนเขาได้พบกับต้นโพนี้สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้าเขาสายลมเย็นยะเยือกพัดผ่านทำให้บอยรู้สึกกลัวๆแล้วเขายังมีความรู้สึกว่ามีบางสิ่งจ้องมองเขาอยู่ขณะที่จ้องมองบอยได้ใช้มือสัมผัสกับต้นโพ จู่ๆเขาก็รู้สึกว่ารากไม้จะมีการกระตุกเงาดำได้เคลื่อนผ่านจากขอบสายตาของเขาและแล้วร่างของฤาษีดำได้ปรากฏขึ้นใต้เงาไม้ ทันใดนั้นบอยได้ตะโกนถามว่าณนี่คือเรื่องจริงหรือแค่เรื่องเล่าครับ ฤาษีดำหัวเราะเบาๆก่อนกล่าวว่าเจ้า กล้าลบหลู่ที่แห่งนี้หรือ เสียงลมพัดแรงขึ้นบรรยากาศเงียบวังเวงมากยิ่งขึ้น พอสิ้นเสียงของฤาษีนั่นทำให้บอยตกใจ เขาวิ่งหนีสุดชีวิตแต่กลายเป็นว่าเขาวิ่งกลับมาที่เดิมในมุมเดิมๆเงาร่างฤาษีดำได้ปรากฏขึ้นในทุกที่พร้อมเสียงหัวเราะฮ่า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 เจ้าจะไปไหนฮ่าฮ่าฮ่า เสียงดังขึ้นทุกๆครั้งที่เขาหยุดวิ่ง ฤาษีดำบอกกับบอยว่า เจ้าไม่ใช่คนแรกมีหลายคนที่เคยเข้ามาท้าทาย และต้องจบชีวิตที่นี่ ต้นโพนี้เป็นที่ชำระบาปของผู้ที่ไม่มีศีลธรรมและไม่เคารพในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ฟังเช่นนั้นบอยนึกถึงคำสอนของยาย ว่า เมื่อพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับ อย่าได้ท้าทาย ให้สวดขอขมาท่านนะ เขารีบพนมมือ ไหว้และกล่าวคำขอโทษ ขอขมา หลังจากนั้น น้ำเสียงของฤาษีดำ ได้ค่อยแผ่วๆลง ก่อนที่ร่างของบอยจะถูกปลดปล่อยจากห่วงอาถรรพ์นั้น เป็นโชคดีของบอย เขากลับออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่หลังจากวันนั้น เขาก็ไม่กล้าที่จะท้าทายเรื่องเหนือธรรมชาติอีกเลย คำเล่าขานเรื่องนี้ยังคงมีอยู่ แต่ไม่มีใครที่กล้าจะท้าทายอีกแล้ว ศรัทธาเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยจิตใจ ความเคารพต่อสิ่งลี้ลับ ไม่ได้หมายถึงความงมงาย แต่เป็นการแสดงถึงความนอบน้อมถึงสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจ ด้วยแรงศรัทธา
ฉากเล่าเรื่อง